สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามาอยู่ที่วัดดอนขนาด เข้าไปข้างในกันครับ ข้างในก็จะมีที่ประดิษฐานองค์พระนอน แล้วก็ที่ตั้งของพญานาคราชเก้าตระกูลนะครับ พาไปครับจะพาไปชมบรรยากาศภายในถ้ำของพญานาค อันพญานาคเก้าตระกูลได้แก่อนันตนาคราช มุจลินนาคราช พุชชงนาคราช ศรีสุโธนาคราช พญาศรีสัตนาคราช พญาเพชรภักดิ์นาคราช พญานาคดำสิริจันทานาคราช พญายัสมันนาคราช พญาคันตศรีเทวานาคราช นี่คือชื่อของพญานาคเก้าพระองค์ไอ้เก้าตระกูลนะครับ อันนี้เราก็จะเข้าไปภายในถ้ำไปดูบรรยากาศข้างในร่มรื่นครับร่มรื่นข้างในจะเย็น แล้วก็มีมนต์ขลัง ไปครับไปขอพรพญานาคกันครับ ใครที่เห็นจะขอพรจะอะไรก็ขอกันเลยนะครับ ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการเลยนะครับ เนี่ยครับภายในถ้ำของพญานาคทำวิจิตรงดงามมากครับ พญานาคสวย เดินไปครับเดินไปขอองค์ปู่ท่าน อยากขออะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ เดินตรงเข้าไป อันนี้จะเป็นนาคบริวาร ออกมาครับ จะเป็นลานน้ำตกของทางวัดที่สร้างอยู่ตรงถ้ำพญานาคเนี่ยครับบริเวณสวยงามมาก ผู้คนเยอะครับมาด้วยใจศรัทธาองค์ปู่ท้าวพญานาคทั้งเก้าตระกูล ดูสิครับ คนเนืองแน่นเต็มวัด ถ้าอยากมาก็มาได้ครับ search เข้ามาที่วัดดอนขนาด